ถ้าหนูพัฒนาตนเองจนเขาปลดบล็อกนะครับแล้วทักมาหาเราว่าเรามีคนใหม่นะครับแต่เขาก็ยังอยู่กับมือที่3จะทำยังไงดีครับเขาทักมาหาคุณเพราะเขาก็พยายามเช็คว่าคุณเนี่ยยังเป็นของตายอยู่หรือเปล่าสำหรับความรักถ้าคุณไม่ใช่ผู้ควบคุมคุณไม่มีสิทธิ์มีความสุข แต่ถ้าคุณเป็นผู้ควบคุมนั่นแหละคุณมีสิทธิ์มีความสุขหมายความว่ากุญแจสำคัญคือวันนี้คุณยังไม่มีวิธีการควบคุมครับหนึ่งครับความรัก คือการตอบสนองซึ่งความอยาก อยากมีอยากเป็นอยากได้อยากพบอยากเจอหน้าที่ของคุณคือการกระตุ้นความอยาก การกระตุ้นความอยากมีอะไรบ้างหนึ่งครับ build trust ทำให้สมองเกิดเอฟเฟกต์3อย่างเชื่อเชื่องชอบการ build trust มีอะไรบ้างครับหนึ่งคือการชมการชมลักษณะไหนครับการชมในเกี่ยวกับหมวดของจิตวิญญาณไม่ใช่ชมเอ้ยสวยจังหล่อจังแต่การชมให้คนรู้สึกว่ามีความ touching เช่นการชมเกี่ยวกับสมาธิ ทำไมคุณมีสมาธิโฟกัสได้เก่งจังมันคือการชมเกี่ยวกับจิตวิญญาณครับสาเหตุทำไมเราชมเกี่ยวกับจิตวิญญาณและมันทำให้ได้ใจคนมากกว่าเพราะคนไม่สามารถวัดผลได้ครับ สองครับเป็นเรื่องของการให้ของขวัญบางอย่าง สมองมนุษย์จะมีความรู้สึกลุ้นสมองจะหลั่งสารที่เรียกว่าโดพามีนครับพอมันหลั่งออกมาเยอะๆมันจะเริ่มเสพติด พอคุณให้อะไรก็ตามแต่แล้วมันหลั่งโดพามีนมาเยอะๆมันจะเริ่มเสพติดคุณมากขึ้นครับพอเริ่มเสพติดมันจะไปเหนี่ยวนำอีกตัวหนึ่งครับเราเรียกว่าออกซิโทซินคือความผูกพันมันจะเริ่มตัดใจจากคุณยากแล้วคราวนี้คนจะเอ็นเอียงมาทางคุณเพราะมันผูกพันเพราะมันตื่นเต้นในขณะเดียวกันมันมีความสุข
คุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง 10 เท่า ครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊ก6เล่มครับ เล่มที่ 1 อีบุ๊ก100 ประโยคของคนมีเสน่ห์จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง แต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่าง มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 2 100 วิธีอ่านใจแฟน ไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทัน แต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขามูลค่า 1,990 เล่มที่ 3 100 โพสต์ของคนมีเสน่ห์คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณ ถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่า มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 4 อีบุ๊ก100 คำชมของคนฉลาด ถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลย คนก็หลงรักคุณ แต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหน คนก็ไม่เห็นค่าของคุณ มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 5 อีบุ๊ก100 checklist ของคนมีเสน่ห์คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบ ถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตาม ถ้าตามต้องตามยังไง ถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไง ให้ได้ผลมากที่สุด และเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 6 อีบุ๊ก100 ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า คนจะเห็นคุณค่าของคุณ เพราะคุณชี้นำสมองของเขา มูลค่า 1,990 บาท อีบุ๊กทั้ง 6 ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด 11,940 บาท แต่ถ้าใคร CF โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 299 บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ 5 ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ 1 add Line ID @love_ ตอง9 2 เมื่อเข้าไปที่ Line แอดแล้วให้พิมพ์รหัส 299 3 บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ 4 แจ้งสลิปไปที่ Line แอด 5 บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้ง 6 เล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับ ถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ